ช่วงนี้ห่างหายกันไปนานประมาณสัก3 สัปดาห์แล้วมั้ง ช่วงนี้ผมติดเรียนหนักแล้วผมก็จะมารีวิวเกมนี้เป็นครั้งสุดท้าย อ่ะถ่ายคลิปอยู่ คือผมเนี่ยวันนี้ผมจะมาอัปเดต Free Fire พอดีช่วงนี้เนี่ย ไม่ได้ถ่ายคลิปนานเนื่องจากติดเรียนหนักมาก ติดเรียนหนักโคตรโคตรอะประเด็นอะเสียงก็แหบไปหน่อย เดี๋ยวผมเล่น 44 นิคม วันนี้จะมารีวิว 44 นิคมรกร้างนั่นเองนะครับ เริ่มกันเลย คิดแล้ว ว่าเรียนแน่ๆ โอเคเข้ามาแล้ว เข้า Free Fire มาแล้วโอเค ดูจะพูดเลยภาษาอะไรของวะ โอเคเข้าเกม ปิดไมค์ดีกว่า เดี๋ยวเขาพูดคำหยาบกันขี้เกียจเซ็นเซอร์ ครับ เล่นเกมอยู่ ไม่เริ่มเกมแล้วด้วย โอเคขอกิน ตอนนี้แหละ เขาไม่กินแล้วกันเดี๋ยวโดนด่า เราต้องมาเล่นกันเลยฮะ วางขึ้นละกัน เดี๋ยวแล้วเว้ย แน่จริงก็มาเอามา เอ้ยแต่ก็ล้ม มาแต่เช้ามาแต่เช้าเอา damage 7อุ้ย เกือบตายแล้วอ่ะ เกือบตายแล้ว
First blood.
เอาเพื่อนขอบคุณ ขอบคุณเพื่อน
Double kill.
เคแตกยกตี้โอ้โห ขอบคุณเพื่อน โอเคสปานำพอดีผมไม่ได้ทำ ช่วงนี้ขี้เกียจจริงๆ ซื้อ Desert มา จะได้โชว์เก็บรอจะโดนด่าว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช้ Desert อะไรประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้ขอไม่หัวนะกัน เดี๋ยวโดนด่าว่าโปร วันนี้ขอไม่หัวนะจ๊ะ วันนี้ไม่หัวดีกว่าจะโดนด่าว่าโปร ช่วงนี้ที่ไม่ได้ใส่โปรด้วยช่วงนี้เล่น Free Fire Max เพราะ Free Fire Max เป็นเกมกราฟิกดีไงแล้ว Free Fire ธรรมดาเนี่ยผมไม่ทำอะไรมันไม่รู้เข้าเกมไม่ได้เลย มันจะมา
First blood.
ลาดลาดชนะ แล้ว ชนะแล้วเพื่อนลาดเมื่อกี้ เฮ้ย
Double kill.
เริ่มมาเก็บไปสอง เมื่อกี้ยังไม่ทันยิงมันเลย โดนลาดซะอีกโอ้โหเกรียนเกิน มีเสียงระเบิด อ๋อมันอยู่ตรงนั้นโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว เชื่อคนเดียว
Triple kill.
เอา เพื่อนลาดดูโอ้วันหลังกูใช้ปืนรัวดีกว่า เพื่อนลาดอีกโอ้โห เพื่อนลาดอีก จะใช้ซองของอ้าว ซื้อปืนนี้ก็ได้เว้ย ก่อนนั้นไปซื้ออะไรอีกไม่รู้ใช้ Desert เหมือนเดิมดีกว่า เฮ้ยซื้อสิ่งนี้กัน มา Desert Eagle ช่วงนี้เล่น Desert ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ช่วงนี้ขี้เกียจงัดปืน สไน ก็มา ก็มาอุ้ย แอะ
First blood.
เอ้าขอบคุณเพื่อน เฮ้ยขอเก็บกองก่อน เชียร์ซองควงเฮ้ยเพื่อนขอซองควงหน่อยโอเคได้ซองควง ตรงนี้ถึงเวลางัดหัวแล้ว มาดิครับนั้นแน่จริงก็มาหาผมดิ ดูกันว่ามันจะ เอากระสุน เฮ้ยวันนี้ว่าโนโหลแน่นอน ว่าโนโหลแน่นอน 100%
Double kill.
เก็บไปสองโดนเพื่อนรักคนเดียวเลยฮะสปาเน็ตหลุดแล้วยิงหัวได้ไงงง เฮ้ยกระสุนไม่ล็อก มาแล้วอีกคนนึงเหรอ
Double kill. Triple kill.
ว่าโนโหลแน่นอน โอ้น่าจะโนโหลแน่นอน 100% น่ะช่วงนี้โดนเพื่อนรัดเยอะนี่แหละสาเหตุที่ไม่ค่อยทำคลิป ติดเรียนหนักอีก สองคงดีกว่า ฮะอย่าว่าผมมองผมไม่ค่อยโม้เลยนะ ซื้อ ช่วงนี้ไม่ค่อยงานหัวแล้วนะครับก็ขอโทษด้วย ช่วงนี้ไม่ค่อย ช่วงนี้แฟนก็แปลกๆว่ะ เดี๋ยวขอไปเถอะนั่นไงวาย ผมเจอศัตรูนะเพื่อน แต่ผมขอเก็บตัวนี้แล้วกัน ขอลบตรงนี้ก่อน Happy birthday วันเกิด โอเคหัวนี่มัน
First blood.
เฮ้ย ก่อน ชุบก่อนเพื่อนขอชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน ชุบก่อนเฮ้ยชุบก่อนขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยสิ่งอย่างที่ว่าฉันเดี๋ยวฉันจะไปตัดทาง
Double kill.
ขอบคุณนะเพื่อน เลือกกันนะ ว่ามันต้องเกิดการชมแน่ๆนั่นไงมือทำไม ไปบุก ไหนเก็บให้หมด โอ้ย ลืมซื้ออีกโอ้โห
Triple kill.
เดี๋ยวดูเหลี่ยมว่ะ เดี๋ยวก็นอนให้หน่อยละกันเดี๋ยวโดนด่าว่าโปร ไงเดี๋ยวรอบนี้ขอ ซื้อว่าแหละซื้อปืนคู่แน่ ต้องซื้อปืนคู่ไว้ติดตัวสักอันละ มันซื้ออันนี้ดีกว่าลากได้ข่าวว่าลากหัวแรงดี เดี๋ยว ทำไมต้องมาปวดที่เลยเวลานี้เนี่ย มาละรอบนี้เล่นปืนรัวชนะได้เดี๋ยวไม่เล่นสองซองดีกว่า เล่นสองซองก็โดนเหลี่ยมอีก เดี๋ยวนี้เราต้อง ไม่ได้เปิดปิดอยู่ ไม่ได้ว่ากับใครถ่ายคลิปอยู่ ไม่ถ่ายคลิปอยู่ โอ๊ย พูดดีๆเราไม่เชื่อเอง ถ่ายคลิปดีๆอะไรอีกไม่รู้ ขอสาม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 เอ้ย อะไรดี แน่จริงก็มาเด็กครับ ส่ง เขียนระเบิดระเบิด แอะ ซ้ำให้หน่อยละกัน โอเคจบ ขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ บาย